ขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงสำหรับ EP นี้เป็นการทำนายดวง3เดือนไตรมาส3ได้แก่เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมและก็เดือนกันยายนนะครับเราจะมาพูดคุยวิเคราะห์ดวงดาวในตลอดทั้ง3เดือนนี้นะครับเกี่ยวกับดาวการงานดาวการเงินและก็ดาวความรักของท่านนะครับว่ามีการโคจรไปไหนอยู่เรือนภพอะไรนะครับมีการโคจรวิปริตบ้างไหมส่งผลดีส่งผลร้ายเรื่องอะไรบ้างเราจะมาพูดคุยนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักใน EP นี้สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทุกท่านช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันเนาะก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญกับแฟนคลับช่องหัวใจนาคาทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญใหญ่นะครับเกี่ยวกับบุญสร้างวิหารทานนะครับสร้างพระอุโบสถหลังแรกที่วัดดงไพวันอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ในช่วงวันที่ 17-18 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางวัดก็ได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปเป็นปางสมาธินะครับไปประดิษฐานภายในโบสถ์แล้วนะครับแล้ววันนี้ผมก็มีภาพบรรยากาศนะครับความคืบหน้าในการสร้างโบสถ์มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ร่วมบุญนะครับหรือว่าร่วมบุญแล้วอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถร่วมโอนปัจจัยไปที่บัญชีวัดโดยตรงได้เลยนะครับผมที่วัดดงไผ่วันอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านหรือว่าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรสอบถามไปที่เบอร์โทรเจ้าอาวาสตามที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปติดตามแฟนเพจวัดดงไผ่วันตำบลหนองแดงอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมมาขอบคุณแฟนคลับช่องหัวใจนาคาแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านและใครอยากจะร่วมสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตนเองเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดในโบสถ์ที่เราสร้างในอนาคตนะครับถ้ามีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาบวชในโบสถ์ที่เราเป็นผู้ร่วมกันสร้างเนี่ยนะครับอานิสงส์ตรงนี้จะทวีคูณเพิ่มไปเรื่อยๆและก็จะไปสู่มรรคผลแห่งพระนิพพานได้เร็วขึ้นนะครับและหากยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้นะครับด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ก็จะส่งผลทำให้เราเป็นผู้ร่ำรวยนะครับมีมหาโภคทรัพย์มีสมบัติเงินทองเป็นของตนเองนะครับไม่ขัดสนไม่ยากจนเหมือนกับชาติปัจจุบันนี้นั่นเองเนาะใครสนใจอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองสามารถโอนปัจจัยทำบุญไปที่บัญชีวัดโดยตรงได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับดวงการงานสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะครับในตลอดทั้ง3เดือนไตรมาส3นี้ครับได้แก่เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมและก็เดือนกันยายนนะครับเรามาเริ่มต้นกันนะครับในเรื่องของดาวการงานก่อนเลยนะครับซึ่งชาวลัคนาและชาวราศีมีนเนี่ยท่านมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็เป็นทั้งดาวประจำตัวนะครับในตลอด3เดือนไตรมาส3นี้นะครับดาวพฤหัสยังคงอยู่ที่เรือนภพสหัชชะนะครับทำมุมโยกหน้าถึงลัคนาอยู่เนาะทำให้ในเรื่องการงานนะครับก็ถือว่ายังคงดีอยู่นั่นเองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานงานกลุ่มหรือว่าการทำงานเกี่ยวกับการบริหารคนดูแลคนจัดการคนจะดีนะครับเรียกว่าจะมีทีมงานดีมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องงานนั่นเองนะครับและชาวลัคนาราศีมีนนะครับด้วยความที่ดาวนั้นโยกหน้าถึงลัคนาเนาะก็เป็นช่วงที่หลายท่านเนี่ยนะครับกำลังคิดถึง ความก้าวหน้านะครับกำลังมองหาโอกาสให้กับตนเองนะครับในเรื่องของงานเกี่ยวกับความสำเร็จนะครับอยู่นั่นเองเนาะซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับและก็โดยเฉพาะหลังจาก 21 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสนั้นก็จะมีการกลับมาโคจรเดินเป็นปกติแล้วนะครับก็จะทำให้ในเรื่องของงานนั้นค่อนข้างจะเด่นนะครับค่อนข้างที่จะดีเรียกว่าเป็นปกติสุขละกันนั่นเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาทำอะไรเร่งรีบนะครับมีการตัดสินใจผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านั้นมันผ่านพ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วนใครที่ตกงานอยู่เนาะนะครับจากนี้ไปมีโอกาสได้งานนะครับแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์การงานเนี่ยจะดียาวๆไปจนถึงวันที่ 17 กันยายนเพราะว่าในช่วง 17 กันยายนเนี่ยดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานจะมีการมนองศาหยุดนิ่งนะครับจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมเป็นเวลาทั้งหมด 15 วันนะครับช่วงที่ดาวหยุดนิ่งเนี่ยหมายความว่าในเรื่องธุรกิจงานที่ท่านทำเนี่ยนะครับมันก็จะหยุดนิ่งไปด้วยนะครับเกิดแรงเฉื่อยโดยเฉพาะตัวท่านเองนะครับจะขาดแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเอื่อยเฉื่อยทำอะไรก็รู้สึกว่าจะสำเร็จยากนะครับมันเหมือนถูกแช่ดองแช่แข็งเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานนั่นเองนะครับส่วนที่เรือนตนุหรือว่าเรือนลัคนานั้นนะครับชาวลัคนาราศีมีนก็ยังคงต้องให้กำลังใจเนาะเพราะว่ามีดาวพระราหูเจ้าเรือนวินาศนั้นโคจรมาทับตัวอยู่นะครับซึ่งวินาศมันก็หมายถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเนาะการเก็บตัวเงียบนะครับการไม่เปิดเผยนะครับบางทีทำอะไรก็แล้วแต่นะครับทำกระโตกกระตากไม่ได้มีคนหมั่นไส้มีคนอิจฉาเพราะฉะนั้นนะครับเหมาะกับการทำงานที่แบบไม่ได้แบบเปิดเผยตนเองจนเกินไปนะครับไม่ต้องโชว์ผลงานเด่นเดี๋ยวจะเป็นภัยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับด้านออนไลน์งานต่างประเทศจะดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในตลอดทั้ง 3 เดือนไตรมาส 3 นี้นะครับส่วนในเรื่องของการลงทุนนะครับดาวพระเสาร์นะครับเจ้าเรือนโชคลาภยังตกวินาศอยู่เนาะนะครับใครที่อยากจะลงทุนนะครับแสวงหาโชคลาภเงินก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยดีแล้วก็อย่าให้ใครยืมเงินนะครับมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายเพราะดาวโชคลาภนั้นตกเรือนวินาศอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะครับถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของตัวงานนะครับถือว่าดาวการงานโคจรดีอยู่ในเรือนภพที่ดีเนาะการทำงานเป็นทีมกับกลุ่มกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะครับแต่ว่าตัวตนของท่านนี่แหละนะครับมีดาวพระราหูมาทับอยู่ก็อาจจะเกิดความรู้สึกหงุดหงิดง่ายนะครับขาดความมั่นใจไปเรื่อยๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นแบบนี้ยาวๆไปจนถึงกลางปีหน้าเลยแล้วก็เรื่องการลงทุนนะครับการถูกยืมเงินเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับมีโอกาสถูกโกงถูกหักหลังเกี่ยวกับผลประโยชน์การเงินได้ง่ายนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับยังไงในเรื่องการทำบุญเสริมดวงเนี่ยดาวพฤหัสเนาะนะครับก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างพระนะครับหรือว่าการไปถวายพระพุทธรูปปางสมาธินะครับเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีครับนะเพราะทองเหลืองนี่เป็นสื่อนำพลังงานได้ค่อนข้างดีหรือว่านะครับที่วัดดงไพวันอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะครับมีการสร้างพระอุโบสถหลังแรกนะครับใครที่อยากจะหนุนดวงเสริมดวงนะครับนี่แหละนะฮะบุญที่สร้างพระอุโบสถนี่แหละเป็นบุญที่หาประมาณไม่ได้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่านะครับเวลาคนจะบวชเนี่ยเขาจะไปบวชกันในโบสถ์นะครับแล้วยิ่งมีพระรูปหนึ่งรูปใดที่มาบวชในโบสถ์ที่เราเป็นผู้ร่วมสร้างเนี่ยนะครับอานิสงส์ก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับดาวการงานไปในตัวด้วยนะครับยังไงแนะนำแล้วกันเนาะนะครับที่วัดดงไพวันอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านสามารถโอนปัจจัยทำบุญไปที่บัญชีวัดโดยตรงได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงครับอันนี้ผมแนะนำบูชาเป็นหินแก้วไหมทองนะครับแก้วไหมทองเนี่ยเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับข้างในมีเส้นไหมสีทองนะครับเชื่อว่าเป็นเส้นผมของพระแม่ธรณีเนาะนะครับซึ่งจัดเป็นแก้วโป่งขามชนิดหนึ่งนะคนโบราณเนี่ยนิยมมาทำเป็นเครื่องประดับนะเป็นจี้สร้อยห้อยคอเป็นหัวแหวนก็ดีเพราะตามความเชื่อเนี่ยนะครับหินแก้วไหมทองเนี่ยเป็นน้องของเหล็กไหลมีพลังงานพุทธคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอารักขาอยู่เนาะเขาเชื่อว่าใครมีบูชานะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเปิดดวงนะครับเกี่ยวกับไม่จะเป็นเรื่องของการเงินนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นดาวพฤหัสด้วยบูชาแก้วไหมทองนะครับแล้วจะเสริมเรื่องงานเรื่องเงินไปในตนเองนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยได้แก่ดาวพระอังคารเนาะนะครับในช่วงของ13กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึง26สิงหาคมดาวการเงินเนี่ยจะโคจรออกจากเรือนกระดุมพระมาอยู่ที่เรือนสหัชชะอยู่ร่วมกับดาวพฤหัส35เป็นคู่สมพลกันนะครับก็จะส่งผลทำให้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับจะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับงานเงินมาควบคู่กันนะครับเรียกว่าจะมีกำไรรายได้ดีนะครับมีผลประโยชน์ดีแล้วก็35เขาเรียกเป็นคู่สมพลไปถึงการมีอิทธิพลการมีอำนาจวาสนาบารมีเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ในเรื่องของโอกาสตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างสูงมีการพิจารณาไม่ตำแหน่งก็เป็นเรื่องของเงินเดือนนะครับอาจจะมีเรื่องของความพิเศษอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องงานเรื่องเงินเข้ามาควบคู่กันนั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่ 26 สิงหาคมครับดาวพระอังคารจะโคจรมาอยู่เรือนภพพันธุครับชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้จะมีโชคเกี่ยวกับด้านอสังหาที่ดินนะครับเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะครับอาจจะให้โชคให้ทรัพย์แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับจะมีเรื่องของญาติผู้ใหญ่นะครับหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนาะให้การอุปถัมภ์เมตตาสนับสนุนท่านเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ใครอยากจะสร้างครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อรถยกระดับฐานะเป็นโอกาสดีหรือใครอยากจะทำธุรกิจด้านอสังหาขายบ้านขายรถก็มีโอกาสขายได้ตั้งแต่ 26 สิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในตลอดทั้ง3เดือนไตรมาส3นี้ดาวการเงินโคจรดีนะโดยเฉพาะ13 กรกฎาคมจนถึง26 สิงหาดาวการเงินกับดาวการงานอยู่ร่วมกันหมายถึงผลประโยชน์กำไรการงานการเงินจะมาควบคู่กันดวงดีดวงปังแน่นอนครับชาวลัคนาราศีมีนอย่างไรผมก็ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับอันนี้ผมแนะนำเนาะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับเช่นโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินตัวเลขสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งครับขอให้ลงท้ายด้วยเลข8ละกันเนาะเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพการเงินหลักของท่านนั่นเองนะครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงครับดาวพระอังคารกำลังเท่ากับเลข8เลข8คือพระราหูบูชาพระราหูหาพระราหูบูชาติดตัวดูนะถ้าตามพื้นดวงชะตาของท่านนะครับอย่างที่บอกว่าในเรื่องของกำลังดาวเนาะนะครับบูชาพระราหูนะครับจะดีส่วนใครสนใจอยากจะได้เป็นองค์เทพพระราหูเป็นรุ่นมหาโภคทรัพย์เนื้อ3กษัตริย์นะครับสามารถ add ID Line เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยครับนะใครสนใจยังไงเนาะนะครับ add ID Line เข้ามาแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวความรักของท่านเนี่ยได้แก่ดาวพระพุธนะครับในช่วงของตั้งแต่ 27 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนนะครับดาวพระพุธจะโคจรอยู่ที่เรือนภพปุตตะเนาะนะครับในช่วงนี้ถือว่าดวงความรักก็ค่อนข้างดีนะครับทำมุมส่องแสงถึงลัคนาด้วยนะครับเป็นการตรีโกณเนาะนะครับก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนหลายท่านเนี่ยมีโอกาสได้เริ่มต้นเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในช่วงของวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับไปจนถึง 23 กรกฎาคมเป็นเวลา 6 วันดาวความรักช่วงนี้จะมนองศาหยุดนิ่งทำให้ในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ช่วงนี้รู้สึกอึดอัดใจอาจจะได้เจอจริงแต่ว่ามันแบบอึดอัดเนาะสถานะความสัมพันธ์ไม่มีให้กันนะครับหรือใครที่แต่งงานแล้วมีแฟนมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ก็เหมือนจะนิ่งๆนะครับเนาะไม่ค่อยหวานแหววหรือว่ามีเหตุอึมครึมอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่ 24 กรกฎาคมไปจนถึง 11 สิงหาคมนะครับช่วงนี้ดาวความรักจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังนะครับช่วงดาวถอยหลังเนี่ยนะครับข้อดีสำหรับคนโสดก็คือว่ามีโอกาสนะจะมีคนเก่ากิ๊กเก่าคนรักเก่านั้นหวนคืนกลับมานะครับในช่วงนี้นะแต่พอมาในช่วงของวันที่ 1 กันยาเนี่ยนะครับดาวพระพุธจะโคจรมาตกอรินะทำให้ความรักเนี่ยนะครับคนที่มีคู่ครองแล้วนะอันนี้ไม่ดีครับนะจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันเพราะคำพูดฟาดฟันกันนะครับส่วนใครที่มีการพูดคุยกันอยู่บ้างแล้วช่วงนี้ระวังพูดจาไม่เข้าหูเพศตรงข้ามนะครับทำให้มีปัญหาในเรื่องของความรักนั่นเองเนาะนะครับเรียกว่าความรักค่อนข้างลุ่มๆดอนๆนะครับจนกว่าจะถึงวันที่ 19 กันยายนนะครับดาวความรักจะโคจรมาอยู่เรือนปัตตนิเรือนคู่ครองทำมุมเล็งไปยังลัคนานะครับซึ่งตรงนี้คนโสดจะเสน่ห์แรงจะดีนะครับส่วนใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยดาวพระพุธกับดาวพระราหูเล็งกันเป็นคู่ศัตรูกันนะครับกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับจริงๆมันต้องดีเนาะแต่บังเอิญเจ้ากรรมมีดาวพระราหูเนี่ยมารออยู่แล้วและเล็งกันนะครับเป็นคู่หวาดระแวงนะสำหรับใครที่จับปลาสองมือนะครับหรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ในเรื่องของความรักที่ไม่ซื่อสัตย์นะช่วงนี้จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหนักเลยนะครับส่วนใครที่โสดเลยนะครับในช่วงนี้ความรักค่อนข้างมีอุปสรรคมีคู่แข่งมีศัตรูหัวใจคอยเบียดเบียนนะครับความรักครั้งนี้ต้องมีการแข่งขันนะครับหรืออาจจะมาแบบอุบัติเหตุรักมีการทะเลาะกันมีปัญหากันก่อนนะครับจึงจะกลับร้ายและกลายเป็นดีในท้ายที่สุดนะครับแต่ผมมองว่านะครับมันเป็นคู่ศัตรูกันมันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักแล้วก็ใครที่จับมาสองมือระวังนิดนึงนะจะเกิดการทะเลาะกันหนักนั่นเองนะโดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นดวงความรักทั้งหมดทั้งมวลถ้าถามว่าดีไหมในตลอดทั้ง3เดือนไตรมาส3นี้นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆเนาะนะครับยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่โดดเด่นมากนักนะครับถึงแม้คนโสดจะมีโอกาสแต่ก็ยังไม่ได้ดีจริงเพราะเดี๋ยวดาวโคจรไปตกอรินะครับแล้วก็เดี๋ยวมาตกปัตตานีได้เกษตรก็จริงแต่เล็งกับพระราหูแล้วก็เดี๋ยวจะโคจรไปตกมรณะอีกเนาะยังไงผมว่าช่วงนี้นะครับคุยกันไปก่อนละกันทำความรู้จักกันเยอะๆนะครับรอดาวออกจากเรือนมรณะก่อนนะครับจึงจะเป็นช่วงที่ดวงวาสนารุ่งพุ่งแรงกลับมารุ่งมาปังในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงครับผมอยากให้ไป ทำบุญเกี่ยวกับการถวายเป็นหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีเลยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินตัวเลขสิ่งของครับขอให้ลงท้ายด้วยเลข17ครับเป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนภพคนรักคู่ของนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงครับชาวลัคนาราศีมีนนะอันนี้ผมแนะนำบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ครับปลุกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับตรงนี้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วเป็นพุทธคุณสายขาวนะไม่ใช่สายดำไม่มีผลข้างเคียงด้านเสียหายแน่นอนนะครับมีครูบาอาจารย์ฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายฆราวาสทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกให้พร้อมนะครับใครสนใจวัตถุมงคลดีๆครับติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ครับตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนท้ายรายการเราแล้ววันนี้ครับก่อนจากการขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้หน่อยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ